แล้ว
อะไร
ฮะ
อะไรนะ
ตาอันไหนละกดกล้องหน้ากล้องหลังตา
เออกูงงดีดี
มาสวัสดีครับก่อน
เป็น
เอาเสื้ออะไรเยอะจังเลยนะลูก
เราต้องแต่งตัวเฟี้ยวๆเอากล้อง
แต่งตัวอะไรไม่ร้อนเหรอสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
เข้ามากันแล้วเหรอยังไม่มาสักคนเลย
ยังก็สวัสดีครับไปก่อนดิ
ครับสวัสดีครับ
หนึ่งไหนสวัสดีครับหนึ่งท่านน่ะเห็นไหม
สวัสดีครับผม
มันไม่เห็นหน้าเลย
ไม่ต้องเห็นก็ได้
ฮะ
ไม่ต้องเห็นหรอก
เอาทำไมไม่ต้องเห็นนะ
ดีครับ ไม่ได้ทำอะไร
แม่จะทำอะไรหนูบอกว่าหนูบอกว่าเห็นไหมนี่จะกดกล้องหลังกดยังไงกดให้แม่อันนี้
เอากล้องหลังก็กดตรงนี้สิ
นี่คุณการบอกมาให้กำลังใจครับ แม่จะทำอะไรก็หนูบอกจะคุยไลฟ์สดให้แม่แม่จะทำอะไรล่ะแม่ก็ขึ้นหนูก็บอกว่าให้แม่ขึ้นไลฟ์สดตัวเองจะคุย
อ้าว อ้าวยังไม่ได้พูดเลยอ้าวสายไฟแล้ว
บอกว่าแม่เมื่อไหร่จะขึ้นไลฟ์สดวะ
อ้าวสายไฟแล้ว
โอ้เอิร์ธนี่ สวัสดีห้าท่านค่ะ สวัสดีคุณการนะคะมาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆค่ะ นี่แอดก็มานึ่งข้าวนะคะก่อเตา ใช้ฟืนเอา นี่ เอามาคุยกับ FC วันนั้นก็บอกว่าให้แม่ไลฟ์สด
อืมสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับทุกคน
พูดมีหางเสียงเลยเด้อพูดแต่อย่าให้เขาว่าเด้อ
เออ
นู่นไปตั้งตรงนู้นก็ได้หนูคุยเนี่ยพา FC ดูบรรยากาศท้องทุ่งนาหนู
เขาเห็นจนเบื่อแล้วมั้ง
เวลาพูดก็ตอบแม่แบบนี้นี่โอ้ เอิร์ธนี่ทำไมเป็นเด็กอย่างนี้ก็ไม่รู้
เขาเข้าใจดี โอ้สวัสดี9คนด้วยนะครับ
ตากุญแจโกดังอยู่ไหนอะ กุญแจมอไซค์ไม่เห็นเลย
โอ้สวัสดี15ท่าน คุยกับ FC หน่อยค่ะโอเคครับคุณปาปา กี่โมงแล้วอะ5:30ตัดผมหล่อครับครับผมขอบคุณครับคุณก้านแผลกระโทก สวัสดี18ท่านด้วยนะครับ ปวดหลัง ดูอย่างนั้นมันไม่สนุกเว้ยทุกคน มันต้องดูนี่ เฟี้ยวกว่า สวัสดี 20 คนด้วยนะครับ นี่คือสีหน้าของคนที่ทำงานหนักนะทุกคน ผมก็แบบนอนดึกทุกคืนอะ ไม่เคยแบบได้นอนไวๆหรอก พูดแล้วก็แบบอยากจะร้องไห้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม มันต้องรอให้มันยาวกว่านี้อะทุกคน มันถึงจะแบบเฟี้ยว ต้องไว้สักอาทิตย์สองอาทิตย์อะ จับกล้องก่อน กิจวัตรประจำวันของคุณแดจังกึม
ทำอะไรกินไหม ของคุณแดจังกึม
พา FC เดินดูบรรยากาศรอบบ้านด้วย ว้าว
เออ ก็แม่บอกว่าหนูดูสระ
ได้
ซักก่อน ไม่ไหว ไม่ไหว มีแต่ที่คน
คือแบบทุกคนขอมาผมก็ต้องจัดให้อยู่แล้ว
โน่นโน่น มาดูเลย ทุ่งนาบ้านลุงมหาหน่อย ทำอะไร
อะไร เอิร์ธจะไปคุยกับ FC ของเอิร์ธ ไปเลย ไปละ
โน่น คุยริมสระเลย
ทุกคน เราจะไปคุยกันตัวต่อตัว เราจะไม่อยู่กับพวกเขาละ พวกเขาแบบพังบรรยากาศหมด โอ้ my god คือมันมีอะไรให้ดูอ่ะ พวกพี่ๆครับ มันก็ไม่มีอะไรให้ดูอ่ะ มันก็มีแค่เนี้ย มีซ้ำเนี่ยแหละ คุยอะไรวะนะ ทุกคนอยากดูอะไร ทุกคนอยากดูกล้วยไหมอะ แต่กล้วยมันไม่มีดอกนะ เนี่ย มันไม่มีอะไรให้ดูแล้วอ่ะ ก็มีแต่ดูกิจวัตรประจำวันของแม่บ้านแดจังกึมนะ ซึ่งเขาก็คือแม่ผมเองแหละ โอ้ สวัสดี 27 ท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับไลค์ด้วยนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ คือแบบผมแม่งโคตรปวดแขนนะ นี่ก็เป็นบ่อ บ่ออะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไม่เคยสนใจหรอก สวัสดีครับคุณเจน เสร็จแล้วครับ นี่คือรายการของเนิร์ดแน่นอน คือทุกคนคือแบบผมแบบจะมายึดรายการนี้แล้วนะ คือรายการนี้มันจะเป็นแบบรายการของผมไง รายการไลฟ์อ่ะแบบคุยแบบทุกคนทางบ้าน ถ้าแบบไลฟ์แบบทุกคนคิดถึงผมเนี่ย ทุกคนต้องเข้ามาดูนะ เพราะแบบทุกไลฟ์อะผมก็จะมาออกกันเกือบทุกคลิปแหละ แต่ก็จะมีบ้างไม่มีบ้างนะ ตามอารมณ์ ทุกคนทำไมหน้าผมแม่งมึนจังวะ โอ๊ยปวดแขน อ้ายทุกคนแม่งโคตรหนักอะขาตั้งกล้องอะจะให้ถือแบบตลอดมันก็แบบไม่ใช่นะ ขอปรับก่อนนะ โอเค ตึดึนตึดึนตึดึนโอ๊ยโอ๊ยครับคุณสมหมายขอบคุณครับ ว่าแต่ทุกคนครับนี่ก็เย็นแล้ว ทุกคนได้ทำงานหรืออะไรกันหรือเปล่าครับทำงานถ้าทำงานนี่ก็แบบเลิกงานกันหรือยังหึหรือว่าทานข้าวกันหรือยังครับเนี่ย สามารถพิมพ์คุยกันได้นะ ผมก็จะตอบ เท่าที่ผมตอบได้อะผมก็อาจจะตอบไม่หมดหรอก เพราะผมปวดแขนมากตอนนี้โอ๊ยทุกคนครับผมยึดรายการนี้แล้ว เราไปหาที่นั่งคุยกันส่วนตัวดีกว่า ผมไม่อยากจะเดินนะ ผมปวดแขน สวัสดี28ท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับผมหล่อมากทรงมันทรงทูบ็อกครับ คุณก้าน ของดีให้ชมทางคลิปไปได้นะครับ ขอบคุณครับ มันคือทรงทูบ็อกครับ ก็เหมือนแบบ มันเอาอะไรอะ undercut กับอะไรนั่นแหละ มา mix กันอะ มันก็จะออกมาอย่างเงี้ยแหละ แต่ตัดแรกๆอะทรงมันก็จะแบบนี้นะ แต่พอแบบมันไว้สักอาทิตย์2อาทิตย์อะเดี๋ยวมันก็จะเหมือนแบบผมในคลิปก่อนๆที่ทุกคนเห็นนะ มันก็จะอย่างนั้นแหละ เราไปกันดีกว่าทุกคน รายการนี้เป็นของผมละ ผมยึดนะ ผมยึดสัก2ชั่วโมง คือทุกคนแบบต้องมานั่งคุยกับผมสัก2ชั่วโมงอะผมไปนะ รายการนี้เป็นของเรา สวัสดี30ท่านด้วยนะ โอ้ย รายการนี้เป็นของเรา มีใครจะพิมพ์คุยอะไรก็พิมพ์คุยมากันได้นะครับทุกคน รายการนี้เป็นของเรา รายการนี้เป็นของเรา ครับ ดีครับ ทำชั่วโมงใช่ครับ คือ โอ้ยเหนื่อย ไอชั่วโมงอ่ะ เราก็ต้องไลฟ์ให้มันบ่อยๆแหละ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้นะว่าชั่วโมงมันแบบเท่าไหร่อ่ะ แต่ก็อาจจะไลฟ์สักชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยให้แบบ ผ่านไวๆสักที ผมไม่เข้าใจกล้องตรงนี้แหละ มันไม่มีอะไรให้ชมแล้วทุกคน ผมจะพาแบบไปเดินทัวร์มันก็แบบผมเหนื่อยนะ เราจะไปดูอะไรกันดีทุกคนแบบ request ผมมาได้ไหม35ท่าน ถ้าทุกคนแบบ request ผมมาผมก็แบบพาเดินไปดูหรือจะ เหนื่อย ถามอะไรก็ถามมานะครับ อะไรอะ ช่องนี้ผมยึด2ชั่วโมง เรียบร้อย สวัสดี36ท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับไลฟ์ด้วยนะ ครบ1ชั่วโมงก็ลงไลฟ์ก่อนแล้วไลฟ์ใหม่ มันจะดีเหรอครับพี่ เราแบบทำไมเราไม่แบบไม่ทำทีเดียวไป สัก2ชั่วโมงเลยล่ะ บ่อน้ำมีปลาไหม สักครู่นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันมีปลาไหม แต่ผมแล้วหล่อเลยขอบคุณครับ ผมว่าบ่อมันอาจจะมีปลาก็ได้นะ อาจจะนะ ทุกคนผมแม่งไม่อยากแสกกลางอะ แต่ผมมันก็จะบังตาน่ะ ช่างแม่งอย่างเงี้ยแหละ ผมว่าบ่อยังไงมันก็ต้องมีปลาสักตัวแหละ ปลาอะไรก็ได้อะ ปลาสิวปลาสอย เดี๋ยวผมพาไปดูเลยทุกคน อะไรอะ เห็นเขาบอกว่าถ้าเกินชั่วโมง สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแคทแคท ทุกคนผมจะพาทุกคนไปดูปลานะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีไม่มี แต่ว่าภาวนาให้มันมีอ่ะ นะทุกคนมันจะมีแบบทางลงตรงไหนวะเออตรงนี้อยู่ สวัสดีครับคุณอะไรยัง อุ้ย โอเค ทุกคน คือผมก็ไม่รู้ว่าผมจะร่วงลงไปตอนไหนก็ไม่รู้นะ เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ย มันก็แบบน่ากลัวพอตัวนะ เดี๋ยวสับกล้องก่อน สับกล้องเดี๋ยว เออ เนี่ยทุกคนเนี่ยผมก็แบบอยู่แถวๆปลายๆนั่นแหละ สวัสดีครับคุณสุวรรณา มันก็คงต้องมีสักตัวแหละนะพวกพี่ๆทั้ง40ท่าน ผมก็ เอ้ย เรามานั่งคุยกันแบบชิวๆดีกว่า โคตรร้อนเลย สวัสดีครับคุณเฮงๆรวยๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่ชมผมว่าหล่อนะแต่ว่า อีกสักอาทิตย์2อาทิตย์นี่แหละผมอาจจะหล่อกว่าเดิมไงเพราะผมแม่งก็มั่นหน้าพอตัว ครับขอบคุณครับ น่าจะมีแต่น้อยแต่วิวดีใช่ๆผมก็ คิดอย่างนั้นนะ ป้าลูกเรียกป้าลูกครับผม เรียกป้ามันดูไม่ดีนะผมเรียกไม่คุณก็พี่เนี่ยแหละดีแล้ว ทุกคนผมไปดีกว่าผมกลัวมันจะหัก ตอนไหนก็ไม่รู้นะ โอ้ย ทุกคนดูนู่นดิ อ้าว น่ะเห็นปะ เอ้ยภาพดีแม่งเจ๋งว่ะ วิวก็ ค่อนข้าง สวยอยู่นะ แต่แบบผมก็ไม่ค่อยชอบออกจากห้องออกจากอะไรเท่าไหร่ ไลฟ์บ่อยๆนะก็ อาจจะมีไลฟ์บ้างแหละครับพี่แต่ว่า อาจจะไม่บ่อยหรือถ้าตามอารมณ์คุณเจ้าของช่องเขาอะนะ นั่นแหละครับ คอยเม้นครับผม ก็อาจจะไลฟ์ต้องดู เจ้าของช่องด้วยอะครับว่าเขาจะไลฟ์หรือเปล่า ป้าผ่าตามมาครับ แสดงว่าเอิร์ธว่ายน้ำเป็นฮะใช่ๆผมว่ายน้ำไม่เป็นครับ อ๋อแล้วผ่าตามมาก็ขอให้หายไวๆนะครับคุณ สุวรรณา ฮะ อะไรอะ ฮะ ไม่รู้ ทุกคนเหมือนว่าผมจะโดนโบกอะนะ อ้าวทุกคน ผมต้องไปกับเขาอีกแล้ว ก็ดี มันแบบ adventure ดี ทุกคนเราแบบเราจะไปแว้นกันด้วย adventure จัด ขอบคุณลูกป้ายุเพื่อน ครับผมขอให้หายไวๆนะครับ ทุกคนผมแม่งเก็บกล้องก่อนแป๊บนึง เราจะไปไหนกันล่ะครับ
เราจะไปเขื่อนกัน
ไปเขื่อนเหรอ
ใช่
แจ๋วเลย แล้วผมนั่งยังไงอ่ะ
นั่งเลย
ผมจะไม่ร่วงใช่ไหม ทุกคนคือเราตอนนี้คือเรากำลังจะไปเขื่อนกันเว้ย เราจะนั่ง3ล้อ3ล้อ โอเค3ล้อ อู้
นี่คนหนึ่งนะ
เราต้องเก็บไหม สู้ๆเด้อเอิร์ธครับขอบคุณครับผม ไปไหนน้องไปเขื่อนครับ
โทรอะไรไปเปล่า
คุณนายโพธิ
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมันไปอยู่นะมันว่า
ไปขับรถเล่นที่เขื่อนหรือไปเล่นน้ำสักอย่าง สวัสดี41ท่านด้วยนะครับ
อะไรวะ
ครับผมขอบคุณครับคุณสกาย
ไม่ชวนกัน ไปเหรอ เดินเข้าห้องน้ำเฉยเลย
อ่ะ ตอนนี้เราก็แบบ รอ
คนดูกี่คนเลยเอิญ
41ท่าน
แล้วพูดกับ FC ดีๆนะครับด้วยนะลูก
วิวหลักล้าน
โอ้อะไรอยู่ห้องไหนบ่ได้อยู่ห้องน้ำไหน บ่มีได้ห้องน้ำไหน
เจ็บช้ำจำเจ
ในห้องน้ำไม่มี
สรุปเราจะได้ไปไหมนะครับ เราก็ได้แบบเฝ้ารอ ช่วงเวลา
อ้าวหนูเปิดอะไร
เมื่อกี้ว่าไปอยู่ อะไรวะ งงมากเลย
สรุปก็คือนาก้าโกโก้ไลท์ไม่ได้ไปนะครับ ไลกับเอิร์ธว่ายน้ำไม่เป็นทั้งคู่เลย
มีห้องน้ำอยู่ห้อง
ว่ายน้ำไม่เป็นเหรอครับคุณนายโพธิ
เดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำ
สวยมาก ข้างยาวผมก็จะไว้เป็นแสกกลางอะครับ โอ้ย อะไรไปใช่ไหม รถไกลจัด ถ้าเข้ามานี่ฮาเลยนะ สวัสดีครับ 39ครับ ครับผมขับดีๆ
บริการ
stream มันดับครับเน็ตไม่ไป ใช่มันหมด ไอ้ตรงที่เราขับ เฮ้ยไม่ใช่มีคนเขามาเล่นน้ำอ่ะ
ครับ
ไม่นะ
นะเราก็ มาเออพามาดูสาวๆเล่นน้ำ
แหมไม่มีสาวเลยอ่ะโอ้
เดี๋ยวไหนสิ
หมุน
ดีแค่นะอยู่บ้านผมเองนะพี่น้อง
อันนี้ก็จะเป็นเขื่อนนะทุกคนส่วนฝั่งเนี้ยมันก็จะเป็นแบบ มีหญ้า ต่างๆนานา
โอ้โห น้ำ ร้อนเลยตรงนี้
ส่วนไอ้ฝั่งโน้นอ่ะ ไปรับมือเอกกี้ด้วย
น้ำร้อนเลย
เอกกี้เขาอาจจะทำงานอยู่ก็ได้นะครับ
นะครับท่านผู้ชม
คุณสุวรรณา เดี๋ยวผมก็เฮ้ย
ในทีท่าน
มันร้อนนะ
น้ำร้อนตรงนี้
เออก็อยากนะแต่ว่ามันไม่ได้อ่ะมันจะเปียก มันจะเปียกทั้งชุดทั้งโทรศัพท์
นี่มีเน็ตไวไฟเอามาอยู่เนาะ
สักครู่
เปิดไวไฟแล้วเนี่ย
ป้างอนละป้าอ่ะครับขอบครับคุณป้าสุวรรณา
โอ้ตรงโน้นก็มีคนจองแล้วนะ
สักครู่
โอ้ย ตรงโน้นไม่รู้ใครเล่นน้ำเนี่ยตรงโน้นเยอะเลย เดี๋ยวเราดูนะ พา FC ไปดู
ทุกคน
ตรงโน้นก็รู้สึกว่ามีเหมือนกันนั่นน่ะ FC
ผมว่า stream มันหมดนะผมว่าอาจจะต้องขึ้นใหม่
มีคนมาเล่นน้ำอยู่ตรงโน้นด้วยนะท่านผู้ชม พา FC มาดูเนาะ แถวบ้านเราเนี่ยมีสถาน โอ
โดนแฟนเขาเล่นเอานะ
้ นะครับว่า มี คนจองเต็มเลย นะพี่น้อง
ว่า stream หมุน
โอ้ ว่า เราเลย เราเล่นโอ้ลูกเต้าเต็มเลย พี่น้องเอ้ยลูกหลานเต็มรถ
ต้องปิดอันนี้ก่อน
นะไม่ทางใดเนี่ยโนนสะอาดบ่ โอ้ไปทางโนนสะอาดในสิ เด็กๆก็มาจากโนนสะอาดเนาะ นะครับตรงโน้นปกติเขาจะเล่นตรงโน้นนะแต่ว่าตรงโน้นเนี่ยน้ำมันแห้งแล้วเนี่ยสิ น้ำเย็นอยู่ป่ะ เย็นอยู่เนาะ
ไม่ให้ถ่ายได้ไหมคะ
ฮะ
เขาไม่อยากโดนถ่ายครับ ผมไปดีกว่า
อาจจะเล่นน้ำให้เขาเป็นส่วนตัวนะ FC ไปเรา
ไป เราไปกันดีกว่า เฮ้ย
เลาะบนเขื่อนต่อนะ FC
สวัสดี 12 ท่านที่เข้ามาใหม่ 40 ท่านที่หายไปไม่จริง เพราะว่ายังไงคุณภาพมันก็ไม่น่าชัดหรอกทุกคน
ว่ามีโกโกไลท์นะว่าจะมาด้วยแต่ว่าไม่ได้
สาระเยอะ ผมไม่รู้ว่าเขาอาจจะแบบอยากเป็นส่วนตัวของเขาก็ได้ คือเราก็ไม่ค่อยถูกอะ แบบไปถ่ายเขามั่วซั่วเท่าไหร่
ชมสันเขื่อนเลยนะ
เราก็แบบถ่ายแต่ในส่วนของเราดีกว่านะ
เราก็เล่นน้ำกันตรงโน้นนะ กว้างนะ ก็เลยไม่อยากให้ไปถ่ายใกล้ๆ
โอ้ย
ก็มีคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ด้านล่าง
สวัสดี 18 ท่าน ทุกคนแบบอาจจะตกใจนะ ช่องเน็ตยังเกิมแต่ผมเป็นคนสูงนะ น้องเอิร์ธครับ อยากหัดตัดต่อเลยแบบนะครับ คุณคิดดีทำดีครับ คือไอ้ตัดในคอมพิวเตอร์เนี่ยผมแบบก็พอได้อยู่นะ แต่แบบมันอาจจะไม่ถึงขั้นแบบเทพขนาดนั้น ผมก็แบบพอรู้เรื่องอยู่อะ ถ้าตัดในโปรแกรม Sony Vegas อะ ผมว่าคุณแบบ ถ้าคุณแบบเซียนคุณแบบอาจจะรู้จักนะไอ้โปรแกรม Sony Vegas
เด็กนะ น่าจะมาจากโนนสะอาดเหมือนกัน